สวัสดีจ้า พ่อใหญ่พามาเบิ่งรถจ้ะ พ่อใหญ่สิซื้อรถเบนซ์ ก็เลยให้เขามาพามาเบิ่งเนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่ว่ารถคันนั่นบ่ค่อยดี บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งคันใหม่จ้ะ นี่ พ่อใหญ่มาเบิ่งเบนซ์จ้ามื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง บ่รู้ว่าพ่อใหญ่สิเอารุ่นใดเด้อจ้า สิเอาแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะ แต่ว่าคิมมี่ว่าแบบนี้งาม นี่ เบิ่งพ่อใหญ่สิได้รุ่นใดเด้อจ้ามื้อนี้ ไปเบิ่งสามหม่องนี่ล่ะจ้า เพราะว่าพ่อใหญ่อยากได้เบนซ์ว่าซั่น ยืนเว้ากันกับแผนกขายอยู่ นี่สีขาว พ่อใหญ่อยากได้สีดำจ้ะ นี่ อันนี้คันนี้สิเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ คันนี้ถูกขายไปแล้ว นี่ นี่คันนี้ละจ้ะ นี่ พ่อใหญ่ว่าซอยฉันเลือกเด้อทิมว่าซั่น โอ้ ได้สิเลือกเป็นเนาะพี่น้อง นี่ มีหลายรุ่นจ้ะ ยืนเว้ากับเขาอยู่พุ้น คันแม่นซื้อเต็นท์นี่ก็สิได้เฮ็ดสัญญามื้อลุนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิไปหาพระสวามีกันเด้อจ้าพี่น้อง มาถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกจ้า อันนี้สิเป็นเก๋งธรรมดาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่มักรุ่นนี้จ้ะ นี่ แบบนี้เลย อันนี้สิเปิดประทุนได้ รุ่นนี้เปิดประทุนได้ รถเปิดประทุนได้ ย่างเว้ากับเขาอยู่
Ja, de är väl lite mindre såklart.
Ja.